จังหวัดลพบุรี คณะสงฆ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชน ร่วมกันมอบบ้านให้ผู้ประสบอัคคีภัย ตามโครงการสร้างบ้านให้ผู้ประสบอัคคีภัย พัฒนานิคม ผาสุก ถวายเป็นพระราชกุศลครับ ช่วงเช้าวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางเพชรรัตน์เลิศรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในการประกอบพิธีมอบบ้านให้กับผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนสองหลัง ตามโครงการสร้างบ้านให้ผู้ประสบอัคคีภัย พัฒนานิคมผาสุก ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ทั้งนี้ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้ถวายราชการะต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวชิรราชธิดา ซึ่งบ้านหลังแรกได้มอบให้กับครอบครัวของนายป้อมเกิดสลุง ณ บ้านเลขที่ สองทับหนึ่ง หมู่ที่ สาม ตำบลโคกสลุง อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี สำหรับบ้านหลังดังกล่าวประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับความเสียหายทั้งหลังทำให้ครอบครัวที่มีผู้อาศัยอยู่จำนวน เจ็ด คน ไม่มีที่พักอาศัย จากนั้นได้เดินทางต่อไปยังบ้านของนางจำเนียนทองคำ เลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสอง หมู่ที่ สิบสาม ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซึ่งประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับความเสียหายทั้งหลัง บ้านหลังนี้มีผู้พักอาศัย สอง คน สำหรับการดำเนินการดังกล่าวนี้ ทางนายรัฐพล ธุระพันธ์ นายอำเภอพัฒนานิคม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอพัฒนานิคม สมาชิกแม่บ้านมหาดไทยอำเภอพัฒนานิคม กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะสงฆ์ภาคเอกชน และพี่น้องประชาชน ได้ร่วมกันบริจาค ได้ร่วมกันบริจาคเงินและอุปกรณ์วัสดุในการดำเนินการก่อสร้าง ตามนโยบายของทางรัฐบาล ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนครับ